คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว นู่นครับท่านผู้ชมสะพานขาวเขื่อนริมโขงนะครับ ที่เป็นแลนด์มาร์คของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าทางเข้าเขื่อนริมโขงเขาล้างเสร็จกันหรือยังเนี่ยมาไปกับหนุ่มบึงกาฬเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยนะนี่ก็จะออกจากบ้านหนุ่มบึงกาฬนะครับ นี่เลยนี่เลย บรรยากาศอากาศดีฝนไม่มาแล้วคงจะไปแล้วนะครับฝนฟ้าปีนี้ ก็คงปีหน้านู่นนะครับฝนถึงจะมาอีกทีหนึ่ง โอ้ตกยาวกันมากเหลือเกิน <laughs> น้ำโขงเขื่อนริมโขงปีนี้ท่วมสองเที่ยวเลยนะครับโอ้ สาหัสสากรรจริงๆเลยนะครับอ่ะไปเรื่อยๆก่อนครับท่านผู้ชมก่อนที่จะถึงเขื่อน คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะพาท่านผู้ชมนั่งรถไปเรื่อยๆก่อนครับ อันนี้กินลมชมวิวทิวทัศน์ภายใน ชานเมืองของจังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปยังเขื่อนแล้วครับอันนี้จะเป็น สำนักงานน้ำประปาส่วนภูมิภาคของจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่เลยนี่เลย ชอบอากาศแบบนี้ครับไม่ ชอบแล้วฝนแต่ดู ทางด้านทิศตะวันออกเหมือนกับจะมีเมฆฝนมาหรือยังไง <laughs> ยังจะตกอีกเหรอฝนนะครับเดือนตุลาแล้วนะ น่าจะหนาวได้แล้วนะ <laughs> นู่นทางไกลๆนู่นทางด้านทิศตะวันออกมีเมฆมา เมฆฝนจะมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ มาก็คงมาไม่ถึงอากาศมันแห้งแล้วนะครับ พาท่านผู้ชมนั่งรถกินลมชมวิวเที่ยวเขื่อนริมโขง ไปสะพานขาวกันนะครับ ไปดูดิวันนี้สะพานขาวจะมีรถเยอะไหมเอ่ยนะครับได้ข่าวว่ารถเข้าไปได้แล้วนะ ทางสะดวกสบายทั้งคนเดินแล้วก็รถ วิ่งไป สมัยก่อนถ้าไปได้ก็ไปฝุ่นนะครับก็ไม่มีใครอยากจะเข้าไปทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถใหญ่นะครับ อันนี้เลยปากทางเข้านะครับเขื่อนริมโขง น้ำโขงก็เริ่มลดแล้วนะครับ <coughs> น้ำโขงเริ่มลดแล้วก็ลดมาหลายวันแล้วนะครับคงไม่มีอีกแล้วปีนี้นะ ปีหน้าโน่นนะ <laughs> ถึงจะมาอีกรอบหนึ่งโอ้มันเขาท่วมได้ท่วมดีนะครับน้ำโขงปีนี้ท่วมมา2เที่ยวเลยนะครับ เที่ยวแรกโอ้สาหัสสาการเที่ยวที่2ก็เยอะเหมือนกันแต่มันเท่ากับเที่ยวแรกๆนะครับ นี่เลยครับบรรยากาศริมโขง แลนด์มาร์คของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ หนุ่มบึงกาฬก็เคยเดินนะเดิน จากตรงทางเข้าไปจนถึงนู่นละด่านนั่นนะครับไปกลับก็6 กิโลนะโอ้ไกลพอสมควรนะ นี่เลย วันนี้ไม่ไหวนะครับปวดขา แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ กินลมชมวิวกับไปกับหนุ่มบึงกาฬด้วยนี่เลยนะครับ ขับรถมาเองซะเลย แม่น้ำโขงครับฝั่งทาง ซ้ายมือนะครับแม่น้ำโขง ก็ยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะครับ แดดจ้าเหลือเกิน ก็เริ่มมีคนมาเดินมาอะไรกันแล้วนะ แต่ยังแดดอยู่ก็คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ บางคนก็กางร่มกางอะไรกันก็มีแดดร้อนด้วยนะครับ ช่วงน้ำท่วมตรงนี้ก็มีแต่ขี้โคลนขี้ตมแต่มันก็เยอะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ตอนนี้เขาก็ล้างเสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับสะอาดสะอ้านแล้ว ทั้งฟุตบาททั้งถนนนะครับฟุตบาทคนเดิน แล้วก็ถนนรถกำลังวิ่งอยู่นี่ฮะ โอ้สมัยก่อนถ้ายังไม่ก่อนยังไม่ล้างก็ขี้ฝุ่นตลบเลยอะนะ นี่เลย น้ำโขงอีกไม่กี่วันก็ลอยกระทงอ้าวนะครับอีกไม่กี่วันก็ลอยกระทง น้ำโขงถ้า ยังทรงตัวอยู่เท่านี้ก็โอ้ คงจะดีมากนะแต่ก็ลดเร็วนะ กว่าจะถึงวันที่20วันที่ 2-3 ก็คงจะลดกันเยอะนะอันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่12แล้วอีก20วันนะลอยกระทงนะครับ หนุ่มบึงกาฬก็ไม่ได้ขับเร็วนะขับช้าๆอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับ นี่เลยนี่เลย ก็เริ่มมีคนมานั่งมาอะไรแล้วนะ เป็นแลนด์มาร์คของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับพอค่ำๆหน่อยก็ มาเดินมานั่งกินลมชมวิวกันนะครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับ3 กิโลจากปากทางมาถึง สะพานขาวนะครับ มีคนมาเดินมาอะไรกันแล้วนะครับ ออกกำลังกายนะครับยามเย็นๆ ตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับ เป็นบันไดลงไปโน่นลงน้ำโขงโน่นเลยกว้าง บันไดยาว ทางซ้ายมือนะ ก็อย่างนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกค่ำๆหน่อยก็จะเต็มไปหมดนั่นแหละนะ ไม่รู้สะพานขาวจะมีคนไหมล่ะนะครับ ใกล้จะถึงสะพานขาวแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ในไกลโน่นเลย พอไปถึงสะพานขาวเสร็จก็จะลงมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ตรงสะพานขาวแต่ก่อนจะมีหญ้ามีอะไรก่อนจะถึงสะพานขาวนะ ตอนนี้หญ้าหายไปหมดแล้วหรือยังนะครับ คนเดินก็โอเคหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งรถทั้งอะไร แต่ก่อนตรงนี้ ยังไม่ได้ล้างโอ้โหขี้ฝุ่นตลบเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อย่างนี้นะครับล้างสะอาดสะอาดทั้งที่คนเดินแล้วก็รถนะครับ โอ้ จะถึงสะพานขาวแล้วครับท่านผู้ชมไปไกลโน่นเลย นี่เลยนี่เลย แต่ใครมา ก็ต้องมาถึงสะพานขาวนะทั้งคนวิ่งคนเดินนะครับ มายามเย็นๆยามเช้าก็มีนะครับออกมาออกกำลังกายกันนะครับ เขื่อนริมโขงแลนด์มาร์คของชาวจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะ โน่นเลยถึงแล้วนะครับสะพานขาว เดี๋ยวพอขึ้นสะพานขาวแล้วก็จะลงมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดู กันนะครับ นี่เลยถึงสะพานขาวแล้วนะครับ สะพานขาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่เลยถึงสะพานขาวแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวทีนี้พอถึงสะพานขาวก็จะจอดรถไว้ เดี๋ยวลงไปถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะสวยงามไหมสะพานขาวเขื่อนริมโขงนะครับ โน่นเต็มไปหมดเลยทั้งคนถ่ายรูปทั้ง คนอะไรต่อมีอะไรนะครับ เต็มไปหมดแล้วนะครับสะพานขาวโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับหนุ่มบึงกาฬลงจากรถแล้วล่ะทีนี้ก็จะเดินไปสะพานขาวดูลองดูดิ ที่คนเดินเป็นยังไงสะอาดไหมนี่เลยครับโอ้สะอาดนะ แต่ก่อน วันสองวันที่ผ่านมาก็ตรงนี้ไม่เป็นอย่างนี้นะมีแต่ขี้ดินขี้โคลนเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ถนนด้วยนะครับ มาบัดนี้ก็อย่างนี้แล้วครับ สะอาดนะครับ นี่เลย ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไป ถึงสะพานนู่นเลย เมื่อกี้จะเป็นรถนะครับ <laughs> วิ่งนะครับ ทีนี้จะ คนลงมาเดินไม่สะใจก็ลงมาเดินถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ยามเย็น พาท่านผู้ชมมาเดินเล่นสะพานขาวนะครับ รถเข้าออกนะครับ เยอะ 2-3 วันที่ผ่านมายังเข้าไม่ถึงนะครับ เข้าก็เข้ายากแต่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ถึงแล้วสะพานขาวนะครับสะอาดสะอาดมาล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เทศบาลเมืองบึงกาฬนี่นะครับ มาล้างทุกปีเลย <laughs> นะครับ นี่เลย นะครับ เต็มไปหมดแล้วครับรถเยอะแยะแล้ว รถเต็มไปหมดแล้วนะครับ นี่เลยบนสะพานครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะอยู่บนสะพานนะ สะพานขาวนะครับ แต่ก่อนเขาทาสีขาว สวยงามนะพอ น้ำท่วมฝนตกมั่งอะไรมั่งก็ <coughs> สีก็จืดก็จางไปนะครับ บรรยากาศบนสะพานขาวเขื่อนริมโขงข้างโน้นก็แม่น้ำโขงนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้ รถเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวกันนะ <coughs> พาท่านผู้ชมมาเที่ยวเขื่อนริมโขง สะพานขาวกันนะครับ ยามเย็นๆอย่างนี้นะครับ เอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับท่านผู้ชม